แม่ครับ เดี๋ยวผมกับแอนจะไปจ่ายตลาด แม่อยากได้อะไรไหมครับ
อืมไม่นะจ๊ะ
แล้วก็จะซื้อไก่ดำมาตุ๋นยาจีนให้แม่ด้วยนะคะ
อืมจ้ะ
งั้นไปแล้วแม่
จ้า
แม่ แม่คะ สวัสดีค่ะแม่ แม่ แม่ไม่สบายตรงไหนคะ
โยกทำไมอยู่ๆลูกก็กลับมาล่ะ
แม่เป็นอะไรมากไหมคะ แล้วพี่แอนล่ะ ทำไมแม่ไม่สบายขนาดนี้ ยังไม่อยู่บ้านดูแลแม่อีก
เอานะแม่ไม่เป็นอะไรมากหรอก แค่โรคเก่ากำเริบน่ะ ลูกไม่เห็นต้องรีบขนาดนี้เลย
เพราะพี่แอนนั่นแหละ ไม่ได้เรื่อง พี่แอน พี่ไปไหนมาเนี่ย ขนาดแม่ไม่สบาย ยังไม่อยู่บ้านดูแลแม่อีก ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมานะ ฉันเอาพี่ตายแน่
นี่แกพูดอะไรของแก นี่พี่สะใภ้แกนะ
พี่ฟู
โยกอย่าไปโทษแอนเลยแอนดูแลแม่ดีมาตลอด เห็นว่าแม่ไม่สบายก็ออกไปซื้อของมาตุนยาให้แม่
แม่ เป็นเพราะพี่แอนตรงนี้ใช่ไหมคะ แม่เลยไม่กล้าพูด แม่ไม่ต้องกลัวนะคะ แม่พูดออกมาเลย ฉันจะสั่งสอนมันเอง
สั่งสอนใคร หัดพูดจาให้มันดีๆหน่อย ขืนพูดไม่ดีแบบนี้ ก็กลับไปเลยนะ
แหม พี่ฟูตั้งแต่มีเมียลืมพี่ลืมน้องเลยนะ แม่คะ เดี๋ยวหนูโอนเงินให้แม่นะคะ แม่อยากซื้ออะไร อยากกินอะไร แม่ซื้อเลยนะคะ แม่ไม่ต้องกลัวใครนะ
หยก ถ้าเธอกลับมาเพราะว่าเป็นห่วงแม่ พี่กับพี่สะใภ้อ่ะ ก็ยินดี แต่ถ้าจะกลับมาจับผิดกันแบบนี้ ก็ออกไปเลย
พี่ฟูจะมากไปแล้วนะ แม่ดูสิ ฉันเพิ่งมา ก็มาไล่กันแบบนี้
เกินไปอย่างนั้นเหรอ แม่นอนโรงพยาบาลเป็นเดือน แอนเขาดูแลแม่ไม่เคยห่าง แกเคยไปเยี่ยมสักครั้งไหม เสื้อผ้าแม่ แกเคยซักไหม แอนทำทุกอย่างให้แม่ด้วยความเต็มใจ แม่ไม่สบายกินข้าวไม่ลง แอนรีบไปซื้อยามาตุนให้แม่ แล้วแกล่ะ เคยทำอาหารให้แม่กินสักมื้อไหม แกคิดว่าการให้เงินไม่กี่บาท ก็ถือว่าเป็นการกตัญญูแล้วงั้นเหรอ
ก็ พี่แอนเป็นพี่สะใภ้นี่ มันก็เป็นหน้าที่ของพี่แอนอยู่แล้ว ฉันก็มีครอบครัวของฉันที่ต้องดูแลอยู่แล้ว
แต่แกเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ แม่เลี้ยงแกมายี่สิบกว่าปี พอถึงเวลาที่แกต้องดูแลแม่บ้าง แกกลับโยนหน้าที่นี้ให้กับพี่สะใภ้
เออได้ฉันไปก็ได้
เดี๋ยว เอากุญแจบ้านขึ้นมาด้วย
หยกใจเย็นก่อน
อย่ามาเสแสร้งใส่ฉัน สาใจเธอสิ
ที่รักคุณทำเกินไปหรือเปล่าคะ
แบบนี้ดีแล้ว
อืม ใช่ อีกหน่อยหยกคงเข้าใจเอง
ใช่ อีกหน่อยน้องจะเข้าใจเอง คุณเป็นภรรยาผม ผมก็ต้องดูแลปกป้องคุณสิ